เฮ็ดมาเพก่อน
ชุกแน่ดิบแน่เสพ
ลองมาสองผ้าได้มันนี่ได้นี่กินกิน
นี่
ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะ คอยก็ไม่ได้ไปหากินทั้งเลยมื้อนี้อะ สบายดีด้วย
สบายดีเรื่อง
วันนี้เราจะไปทั้งเลย
สบายดีปะลูก
ไม่ได้ไปทั้งเลยบ่ ไม่ได้ไปทั้งเลยบ่
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอีหลาสบายดีแล้วบ่ไปเฮือนเมะได ไป
นะนี่
เฮ้ยจะไปใส่
คอยไปเอาไปเอาชิ้นโง่มาพูดละสองแสนเนี่ยชาวบ้านเขาคานะเอาเขา จะไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนเมะเลยนะเฮ็ดกินมาลาบมาเพนะ
โอ้กระเต็นพวกนี้มีกระซ้ำ
นี่ตอนนี้มาฮอดเฮิร์นละ
โต๊ะมันก็เป็นพอดี
อ่า พอน้องแตนพอหมดก็บปองเอาอีก อันนี้พูดเท่าเลย
ผู้ละชงเชนคือกันนั่นล่ะ
สองแสน
ตัวเนี้ยก็คนละ
เบิ้งเอามาแข่งเดียวเบิ้งเชือกกระโต๊ะมาแข่งเดียวเบิ้ง
คนคนละสามตอนได้ <laughs> นี่แค่เดียวเอาไปละเอ้า
แข่งเดียวแข่งเดียว อันนี้ก็สองแสนอ่ะลองเบิ้งแข่งเดียว เท่เชียงเดียวลองเบิ้ง คนเจ้าเลยน้องเอ้ย
อืม คนละเจ้า
อืมตัวนี้ลายเลยตัวนี้นะ
ตัวนี้ได้ได้หนังเนี่ยตัวนี้โน่
แม่นอ
เออตัวนี้ลายก็อันนี้เออ
ตัวนี้มีหนัง
แม่นซัมเดียวแม่นตอนนั้นลาย
เออ
ตัวนี้มีตัวนี้มีหนัง
มันมีหนัง
ตัวนี้หลายกว่าจ้ะ
ตัวนี้นี่ลายได้
บ่ตัวนี้พักแล้วตัวนี้ยังมาพักได้อย่างคือลายนะ
แม่นอ
ตอนนี้ เฮ้ก็ได้หน่อยเดียวด้วย
ปันแม่หมด
อันนั้นเขาจะปั่นเดียวอันนั้นนะอันนี้ของคอยผู้เดียวอันนี้นะเดี๋ยวคอยจะเฮ็ดกินนี่
มันไม่ได้ปันได้ปันที่เป็นได้
โอนตัง
เดี๋ยวคอยจะเฮ็ดมาเพก่อน
ชุกแน่ดิบแน่เสพ
อ่า
นี่ตับมัน
ให้ได้หลายเนี่ยเพราะว่าเพื่อเพื่อซุกเพื่อโคเพื่อเพอเด้
ช่วยเลยช่วยได้ใช่ไหม ถ้ากินบ่ เดี๋ยวได้แต่
เอาละใส่กิน
เอาตัวซีนมัน
นี่ได้กินต้มไปเลยไปกินข้าวไหมต้มตัวมันน่ะ
แต่ว่าอีเมะเชกินชิ้นโง่ไม่ได้ครับกินได้แต่ชิ้นควายแต่ว่าบ้านมัน
แบบนึง ก็เลิกกับพื้นด้วยใช่
มีล้างบ่ได้
ล้างอะไร
เขาล้างกระจางนะเขาปั่นมีชา เยี่ยมเยี่ยมมาพยาง
อืม
นั่นสิ เดี๋ยวไปล้างอันนี้นะ ไปล้างแล้วก็มาซอยได้เนี่ยจะเฮ็ดแบบสองสองแบบนะมีชุบแล้วก็มีดิบคนละมักดิบก็กินคนละมักชุบก็กินเดี๋ยวไปล้างก่อน ต้องล้างได้เพราะว่าตอนเขาปั่น เขาเฮ็ดเป็นพูดมัน ย่านมันสะอาดนะต้องล้างให้สะอาดสะอาดนี่
เอามือมาละ
ถ้าเราล้างมันผัดซีนมันจะจางเลยมีจีพีแซ่บแต่ว่า ขั้นมีล้างมันก็มีสะอาด ตอนโคนมีสะอาดดิ อ่าดินทั้งหมดนี่ก็ได้ นี่ขี้ดินทั้งหมด นี่ล้างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวซอยก่อน เออเอาฟองปันเดงคนละแสนนะบัดนี้นะปันเดงแต่ต้องเป็นผู้คนละแสน หลายเติม
สวัสดีทุกคน
น้องชายลาพี่ด้วยฮากามา
มามาบ้านวันนี้
มาตะพู มาตะปักเซ่ จำปาสักมาตะจำปาสัก มาตะบ้านเม
มาบุญเดือนสาม
มันเดือนสามเดือนสามประมาณสามคำมันนี่ ซอยก่อน
เอาเผาเอาบ่เอาเนาะ
อ่ะ
นี่เป็นไง
ปิ้งกิบ
มาส่งใหม่ไปจะไป
โอ้นั่นลูกโตนอยู่พุ่น
เดี๋ยวมากินข้าวนำ
ส่งกันยาวกับพี่น้อง
มีกินบ่
จากน้ำมันมันท่าหรือบ่ เออเงินแสนหนึ่งกินนี่ แรงขึ้นมาขามข้ามเบิดขามนะ
นี่ซอยแล้วเรียบร้อยได้ อันนี้จะต้มกระดูกต้มมันเอ็นมันอันนี้นะ ต้มฮ้อนเดือดเลย ค่อยพักก่อน เดี๋ยวค่อยจะโละเพก่อนนะเพก็น้อยเลยพี่น้องเอ้ย ใช้โละเอา นี่น้ำพดเลยนี่เอาน้ำมันนี้ละโละก็ได้ พญาตายอยู่ดี ฮะ เจ้าลายขนาดเนาะ ตายอยู่หรือว่าเฮ้ยน้ำพดเดินร้อยองศาละ
เต็ม
เดี๋ยวก็เอาเพเสียก่อนเพกับเจ้าน้ำลายพอละพี่น้องเลย โอ้น้ำลายพอเลยเนี่ย อยู่ลายแล้วเนาะ
ปรุงแล้วบ่นี่นะ บ่เฮ้ย
จะแลมเขา จะเลย
โอ้คือกับไว้นี่กับขนาดที่เข้าลูก บนขยะอยู่
น่าเชื่อรับดูตรงไหม
โอ้ย โน โอ้ย โอ้ยดาดาดา
คนแบบนี้ ไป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  ไปซื้อขนมได้ปะ
เข้าน้อย
ไปไปซื้อขนมไปไป
ไม่เลย
จะวนอยู่ข้างตัวไปซื้อขนมไป
น้ำที่เขาน้อยเวะนะมึงวันไป อ่าตัวอีเมลที่เขาห้ามมาเลยนะ ใส่ยังไงนี่นะ เว้ย
เป้า
เอาใส่นี่เอาเข่าไปใส่นี่ล่ะใส่ไปให้ดิ อ่า อืม ตัวนี้พอดีตัวนี้
มาซิมมึงด้วยซิมมึงด้วย
ให้เด็กชิมก็ชิม
ก็เป็นแนวนี้ว่า
มะพร้าวยังมุ่นกับแม่
น้ำมาไหมใช่ไหม
สิบพัน
ไปชิมขนมมาโอ้ย
ฟองเดียว
ว่าจะถือแล้วว่าย่างลงแล้วพันลืม
ไปไป ขี่รถไปไป
ไปไหนกินแล้ว
น่ะแบะเงินเงินนะดิบนะบอกเขาลดนะ
เออแล้วมาบอกเอออ้ำอ้ำเออมันง่ายเนาะ
ได้ เดี๋ยวชิมมันก่อน แต่ว่าค่อยชิมแต่คำเดียวได้คำดิบเด้ หลังจากนั้นค่อยจะโค แล้วก็ชื่อนี่นี่ โอเคโอเค
ไปชิมได้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปชิมมันเลย
เอาตอนนึง
ให้แม่
อีเม
ตอนตับ
อีเมมีเฮกินชิปกินดิบแดงมีเฮโค ได้ได้ได้
บ่แซ่บไปแม่ขวดได้
ครับอยู่ เอาได้นี่บอกเดี๋ยวตักก่อนตักมันดิบนะเพื่อจะกินดิบกิน เอาลายถ้าบอกดิบนะ เอาหน่อยนึงเนาะ
หลายเติบ
กินดิบลายไม่ได้ได้เป็นพยาธิ
อืม
นี่โคนี่นะ โคซุกเสอันนี้
นั่งไม่นั่งเออ
ตัวนี้ทารอคิวปิ้งซีนนกกิ๊บ โอ้ยจะมาเตานี่กันนะโคตรโค้งอยู่ ต้มอันนี้กับทา มึงต้องไปสั้นกินจ่อย มามา มามา
เอา
พอพอ
เจอ
ดูได้ยัง
บุญจู
โอ้มันใหม่ค่ะ
นี่เขาทำเลยเนาะ
เสียดายดิ
วันนี้กินข้าวร่วมครอบครัวมันนี่
เสียดาย
เสียดาย โอ้ยหมูพยาธิพี่น้องเอ้ย กินดิบ
เสียดายชีพ
ก้อยโคชุกก็เสียดายอันเด้โทมเยอะนึง
เสียดาย
ก็ยังตอนหนึ่งให้กับเพลงนี่ก้อยผมกินรอบเนื้อ
นี่ข้าวแดงอีก
เอาเชื่อคม เอาจะว่าเอาปากกระเดามาเจอได้
มันใช้จ้ะ
เพมาจะเพหน่อยเดียวนะ
คนมาหมดแล้วว่าพ่อ พี่อะน้อยเดียวนึงมาซะ
เออ
น่าจะประทีปเหมือนจะเขา
ทิมมัน
ไปในเอาทุ่งหน้าคือทุ่งพันเว่าน่ะ
สามสามสิบสามสิบสี่พูดละ
พันที่เออข้างหน้าไม่ได้ปั้นแล้วเนี่ย
ขม
ไหวมัน
อ๋อบ่ใหม่เพิ่นก็เด้อนี่นะ
นักเลงใหญ่แล้วนะ
อ๋อกินเบพุ่นน่ะอ่าลุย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 
ยอด
โอ้
เฮ้ยเงิน จับแกก็ลงเลย
สอนตักต้มอะไร ตักข้านี่นะเพราะว่ามันมีทัน
อยากให้มันเปื่อย
เปื่อยนะแต่ว่ามันชุกสิชุกเวลาเราทานเปื่อยเขาเขาจะกินกะ
หอดยามอยากกินพี่น้อง
ตักไปเลย
ยามอยาก โอ้จะแซ่บอะดีเนี่ยใส่ไป
ไอ้เวน
พอละนี่ก็ได้ พอละ มาตักมา ตักตักตักเฮ็ดช่องถ้วยเฮ็ดช่องผ้า
อ้าว อ๋อละปาก
ได้
เอาเดี๋ยว เอาไป นอนไม่ได้ นอนแมวขาว
นี่มาพี่น้องมาสองผ้าได้มานี่ได้นี่กินกินข้าวโล่มครอบครัว
อันนี้
เมผัด เมผัดคลั่มบาดเลยกินกินเพิ่มมันนี่
จะได้ควันอ่อนอ่ะนี่จ้ำนี่
มีมี มีมกปลาไอเมนะ
ควายยังอยู่ต้น
เอาบ่มาตัก
มาพี่น้องมา
มาทันได้ปืน
มี
เน้นเปื่อย
มีกินเบน้ำนี่
โพกคู่โพกนะอีเวนเนี่ยโพกไว้
มีเอาออกมาแล้วเอาเท่านั้น
เออที่เขาอยู่พอเนาะ
พอแล้ว
อ้าวนี่นี่นี่ไป
โอ้ยเออน่าดอกไม้นั่นบ่นั่งเราบ่
จิ้มน้อยนี่ไปยังไง
เฮาหันก็ได้ปิดหลังไว้พวก เฮาก็เฮาพานี่ก็ได้ปิดหลังเออพาเลยก็ได้
หัน
ไปพูดนี่นะ
พอหันเอากิน
มากิบเดเชื่อปิ้งชิ้นกิบเด
หรือเขานี่
ปิ้งชิ้นได้สากิบ
เอาจะเอากินได้กิน
ฮะ
ตู้เขาอีกสาขันเขาพุ่นน่ะตู้เขาไป
มายังมา
เออ
ไม่ได้กินข้าวสมาธิแซ่บ
นี่
เหลือละ
เอาเชื่อเบอีพอกินนี่ชาไปเชื่อราชลา
โมโห
ฮะ
เอาหมูกินเบอร์ทีเบอร์แดงไหมลูก
เอามาในปองหนึง
เอาเอาบนช่องฟอง
ไข่
มาพี่แน่ปองนึง
ไข่นั่นน่ะยกเขา
ไปเชื่อละ
เห็น
พันกินก็ได้ว่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใครยังไม่
พลังไปเลยนี่นี่ก็มีของดี
ใกล้
พอละ
เอาขึ้นยกเข้าอย่างว่าลงมา
มันพัน
โอ้ดิบเลย น้ำใจไม่ได้
มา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 กินหลายคนแซ่บแน่นอนมึง
เข้าหลายคน
แซ่บแน่นอน
ไปช้อนเป็นปลาวิได้ได้แต่ว่าค่อย กินชุบเลยก็ได้
คืนมาลูก
กินกินก็ไม่ใช่ปิ้งบ่
พี่ป่า
หืม
เป็นกา
กินปลากินปลาแล้วเม่
ป่าจะได้หนักนี่มีคนต้ม
กินต้มบ่ เรื่องของเม่เหรอ
เอ๊ะ
นกป่า
เจียว
ข้าวเจียวมีตะกลางว่ะ
กลางบาน กินนี่มา
นี่หลาจำพี่
มาเพจาง ปลาตื่มเด้อ
ทุกมันชื่อเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงเนาะคือเครื่องไฟฟ้าอะไรมันก็ตั้งเนาะ
อย่าเฮ็ดกับเขาน่ะ
เห็นบ่ไข่ไก่นะเอ๊ะไข่ไก่เห็นบ่
กินแล้วยกเอิกแล้ว โอ้โหจักมือตัวนี้
ใช่ใช่ ใช่พ่อ
นำด้วยเสานำใครๆนะ นำเราบนเขาอยู่
เออแล้วก็ ก็คือเราจะเรื่องอีกคนละ
จะเอาของก็จุ่มกินแล้วกินยากินยา
บ่บ่บอกคือปีแล้วเนี่ยเขานะก็จะคืนนอนนะ
เออ
ไม่บ่
ไม่นะ จะเอาเขาก็ไปมา มาค่ะง่าย เอา
แต่เป็น
แบบว่า
มันล้อไหม้ล้อไหม้แต่เป็นภาพที่
ได้ได้เอาอ่ะ
ดูปลาว่านนี่ ไม่ชื่อเนื้อดูปลาพาดิ แล้วปลาหอมครับ เสือไว้แน่นี่ ปลาปลาซิว
มันจะลาบ
ปลายาวไปกัน
อิ่มแล้วกินน้ำมันระเหิดมาได้ กินข้าวเป็นไปที่น้ำมูก
เราจะเช้า
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะค่อยก็จะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย